Bena diary สวัสดีค่ะ EP นี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกระบี่กันค่ะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้บีอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ก็รอเครื่องออกเวลาประมาณ 6:05 น.ค่ะ EP นี้เรามากันแบบทริปสั้นๆ 3 วัน 2 คืนค่ะทุกคน จะพาทุกคนไปนอนที่พีพีดอนค่ะ แล้วก็ไปดำน้ำไม่ว่าจะเป็นปิเละลางกูลและอ่าวมาหยาค่ะ ที่เป็น unseen ของประเทศไทยของเรานะคะ แน่นอนว่าจะต้องสวยสดงดงามมากแน่ๆ อยากไปแล้วทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่กระบี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปหาข้าวเช้ากินนะคะแล้วก็ไปขึ้นเรือตอน 10 โมงนะคะ ให้เขาให้โทรหาเขาฮัลโหลค่ะ จ้าเดินออกมาแล้วค่ะ ค่ะ ถึงร้านติ่มซำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านราชรสติ่มซำนะคะ ซาลาเปาทอด มากหลากหลาย มาแล้วนะคะ เมนูแรก บักกุเต๋ นี่ หอมมาก หอมเครื่องยาจีน หอมมาก อร่อย โล่งคอ มาแล้วโจ๊ก อร่อยเนาะ โจ๊กอร่อยเนาะ มาลองดูซาลาเปาไส้ครีมนะคะ โอ้ เนื้อแน่นมาก ลองชิมซาลาเปา แป้งซาลาเปาคือดีมาก แป้งจะแบบว่าหนืดหนืดเนาะแป้งมันจะหนืดหนืดแล้วมันหอมอะ แล้วก็แบบตัวครีมก็คือแบบครีมมี่มากกลมกล่อมมาก
เดี๋ยวเราออกเดินทางต่อไปที่ท่าเรือคลองจิราช จากนี่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งที่สังเกตจากการไปกินอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ก็คือที่นี่น่าจะให้ความสำคัญกับการกินอาหารเช้ามากกว่า เพราะว่าทุกเมนูคือจัดเต็มมาก แล้วแบบดูผู้คนแบบกินอาหารเช้าเยอะอะต่างจากกรุงเทพคือกรุงเทพทุกอย่างเร่งรีบไปหมดไม่มีใครมานั่งกินอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เหมือนเป็นการเปลี่ยน mindset ตา ได้กินอาหารเช้าแบบ จัดเต็มมากเลยดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ท่าเรือคลองจิราชนะคะ เพื่อนั่งเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะพีพีค่ะ ใช้เวลา1ชั่วโมง45 นาที Let's go ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือคลองจิราชแล้วนะคะ ก็คือเป็นท่าเรือที่ถ้าใครมาจากทางฝั่งกระบี่นะคะ ก็คือต้องมาขึ้นที่ท่าเรือคลองจิราชนะคะ ขึ้นเรือเฟอร์รี่เพื่อข้ามไปเกาะพีพีค่ะ ถ้าเกิดใครที่แบบมาเหมือนบีเนาะนั่งเครื่องมาลงกระบี่นะคะ แล้วก็คือ นั่งรถมาถึงที่ท่าเรือคลองจิราชรอบนะคะ ก็จะมีรอบ 9 โมง แล้วก็ 10 โมงครึ่ง แล้วก็หลังจากนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวบีจะ research มาให้ดูนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอรอบเรือ 10 โมงครึ่งค่ะ ได้ตั๋วเรือมาแล้วนะคะ แพ็กเกจที่บีจองก็คือได้ที่พัก 3 วัน 2 คืนนะคะ แล้วก็ทริปดำน้ำรวมถึงตั๋วไปกับเรือเฟอร์รี่ข้ามจากกระบี่ไปเกาะพีพีนะคะ นี่ขาไปเขาก็จะให้มาเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วขากลับเขาก็จะใส่ซองให้แบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูในเรือกัน 6 คนค่ะ นี่ก็คือเป็นเรือของยูริปเลยนะคะ น่าจะเป็น ห้อง A เราจะต้องหาป้ายยูริป นี่ก็จะมีเรือ จอดเต็มเลย ยูริปค่ะ
ยูริปใช่ไหม
ค่ะ
กี่ท่านครับ
6ค่ะ นี่เขาก็จะถือป้ายรอเราแบบนี้นะคะ ที่ท่าเรือเลย เห็นไหมน่ะ
เก็บใส่คันนี้เลยครับกระเป๋า
โอเค เดี๋ยวเขาจะเอา กระเป๋าไปให้เราที่โรงแรมนะคะ มีแมคโดนัลล์นะคะ มีหลายอย่างมาก มีธนาคาร มีพิซซ่า มี แม็กนี่ accessory เดี๋ยวต้องมาโดน มีทุกอย่าง มีร้านขายยานะคะ นี่มีร้านทำผมใครอยากเด็ดล็อก แมงโก้การ์เด้น มีหลายซอยมากเลยทุกซอยก็คือเปิดเต็มหมดแล้วนะ มีร้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ถึงแล้วนะคะ โอ้ยที่พักเราดีงามมากนะ ริป Coffee and Cafe มาดูที่ ห้องกันนะคะ ห้องคือ sea view เลย สามารถมองเห็นทะเลได้เลย เตียงเป็น king size นะคะ มีกระจกโต๊ะเครื่องแป้งให้ แล้วก็ มีกาน้ำร้อน ตู้เย็นมีไหมอะ ตู้เย็นมี ตู้เย็นมีน้ำเปล่าให้นะคะ อันนี้เป็น ตู้เซฟ แล้วก็มีทีวีให้หน้าเตียงนอนแบบนี้นะคะ มีต้นไม้ด้วย และที่ภูมิใจนำเสนอคือซีวิว เลิศมาก โอ้ ดีดี เขาล้อมรอบเลย เดี๋ยวพาไปดูใน ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ตกแต่งอารมณ์แบบโมเดิร์นนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มี สบู่ยาสระผมให้ แล้วก็มีเป็น โถสุขภัณฑ์นะคะ และนี่ก็คือที่พักของเราในทริปเกาะพีพี3วัน2คืนที่ยูริปรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันจะพาไปเดินเล่นเกาะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร้อนมากๆ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะคะ รอแดดร่มกว่านี้ลงนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นรอบๆชายหาดกันค่ะ พักผ่อนเรียบร้อยนะคะ อาบน้ำเปลี่ยนลุคแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกินนะคะ ก็มื้อแรกบนเกาะพีพีเราจะไปลองหาเป็นพวกอาหารตามสั่งดูก่อนนะคะ แบบราคาย่อมเยาเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะมีร้านอะไรน่าทานบ้างนะคะ ได้ร้านแล้วนะคะ ชื่อร้านฮิปปี้ ชื่อร้านเก๋มากเลยอะ ราคาก็โอเคนะประมาณหนึ่ง ส้มตำเอาเรื่องอยู่กินอย่างอื่น
ใช่
นี่ก็จะมีเป็นเมนูแบบพวกสลัดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอาหารแบบนานาชาติด้วยเนาะ
แอนกำลังตามหาผัดกะเพราอยู่นะคะ
ใช่ แต่ถ้าดูไม่ผิดอ่ะ เหมือนที่แม่ดูในรีวิวมา มันต้องเดินเข้าไปตรงนู้น มันจะเป็นแบบเหมือน
อ๋อ
ศูนย์อาหารใช่ไหมที่เป็นตอกอ่ะ
ตอก ตอกนั้นไงที่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า
เออ ที่เป็นตอกอ่ะ สรุปไม่กินร้านนี้ แต่ว่าร้านนี้เราปักหมุดไว้ก่อนนะ เพราะว่าวิวดีมาก น่านั่ง โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดู ร้านในตรอกก่อนนะคะ ไม่รู้จะตามหาเจอหรือเปล่า สวัสดีจ้า แมวพีพี บนเกาะก็คือแมวเยอะมาก น้องก็จะนอนแบบเนี้ย ตามร้านอยู่ทั่วไปเลย อันนี้เป็นในตรอกนะคะ เดินเข้ามาดูในตรอกก็จะเป็นแบบร้านอาหารตามสั่ง ค่อนข้างเยอะเลยนะ ดูเยอะกว่าริมหาดข้างนอก เนี่ยมีอันเนี้ย มีร้านนี้ ร้านนี้ถูก อันนี้ก็ได้ไหม เรามาจบกันที่ร้านส้มตำต้นโพ
ใช่ค่ะ
พลาซ่านะคะ นี่
ค่ะ
จะเป็นเมนู มีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งเนาะ appetizer บาร์บีคิว
จ้ะ ค่ะ มีส้มตำไก่ย่างมีค่ะ
ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคนบนเกาะเนาะ ก็จะแบบชามละจานละ100 up นะคะ เพราะเขาต้องแบบเดินทางเนาะขนส่งอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะยากนิดนึงในการหาวัตถุดิบมานะคะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราเลือกร้านนี้นะคะ อยากกินกระเพรา กะเพราปลาหมึก100 บาทนะคะ ถ้าเกิดบวกไข่ดาวด้วยเป็น120 บาท โอเคนะราคาแล้วมาอยู่บนเกาะไง มีเมนูเยอะนะ จริงๆราคาเขาเริ่มต้นที่ 80 บาทนะคะ เป็นพวกข้าวผัดเนาะ อ่ะ
ไม่ใช่
นี่ค่ะ
12 15
นี่เราเจอของถูกในตรอกนี้อีกแล้ว เนื้อใช่ไหม
เนื้อกับไก่
เนื้อย่างไม้ละ 15 บาท เฮ้ย คือดีงามมากนะ เดี๋ยวจะชิม ดีมาก texture หรือ texture มาแล้วนะคะ ว่าไม่ได้นะทุกคน100แต่แบบว่าเครื่องแน่นมากนะคะ จานแบบ จานใหญ่เลยอะเป็นจานเปลใหญ่ๆเลยนะซีอิ๊วหมี่เหลือง น่ากินมาก เท่าไหร่100โอ้โห มา ลองเลยจ้า อลังการมาก กินคำใหญ่ๆเลย นี่ เน้นๆ ปลาหมึกคือสดมาก แล้วเขาหั่นชิ้นแบบหนามากอะไม่ใช่แบบว่า ปลาหมึกแบบบางเฉียบเลยนะ คือหนาเลย ร้านนี้นะคะที่เนื้อย่างอร่อยมากเมื่อกี้ นี่นะคะไม่มีชื่อร้านนะ 287/29 นะคะเราจะเดินไปที่หาดกันหาดต้นไทร แมวเป็นมิตรมาก หาดต้นไทร ดีมาก ตอนนี้เรากลับมานั่งหน้าโรงแรมนะคะ ชิลๆ บรรยากาศดีมาก แล้วก็น้ำมะพร้าว นี่คือบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้าของเรา
สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่า EP หน้าเราจะจัดเต็มทริปดำน้ำหมู่เกาะพีพีแบบเต็มวันกันเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับ Bena diary ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ